สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ก็มาอยู่ที่อีเกียนะครับเราก็จะพาเพื่อนมาดูนะครับ ว่าเขามีไอเดียแต่งห้องยังไงนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะเอาไปเป็นไอเดียในการจัดห้องของตัวเองนะครับหรือว่าอยากจะมาชมที่อีเกียด้วยตัวเองก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ก็เป็นโซนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ เมื่อกี้ด้านหน้าก็มีห้องที่เขาแต่งเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆแต่ว่า คนเขานั่งอยู่เต็มเลย คนนั่งแบบสบายมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับผมไม่กล้าไปถ่ายหรอกเดี๋ยวเห็นหน้าเขาแล้วเขาไม่ได้มากับสามีภรรยาโดนฟ้องเอานะครับ นี่นะครับ เพื่อนก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเห็นอะไรอยากได้ก็ อาจจะสั่งไปหรือว่ามาซื้อที่นี่ด้วยตนเองก็ได้นะครับ คุณของในอีเกียเนี่ยสามารถสั่งจากที่เว็บได้ใช่ไหมครับ อ่าเพื่อนๆก็เลือกดูในเว็บก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเจออะไรที่น่าสนใจผมก็จะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ โต๊ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยสองพันนะครับ เออลองดูราคาดิมันเข็นได้จริงไหมครับเออเข็นได้จริงนะครับ แล้วก็เหล็กหนามากสีสวยสีเขียวสวยมากเลยนะครับ อืม นี่ก็มีชั้นแบบนี้ นี่โต๊ะกลางนะครับสวยๆเลย เยอะแยะไปหมดเลย ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ สองพันเจ็ดร้อย ลองนั่งได้ไหมครับผมคุณถือหน่อย เดี๋ยวผมลองนั่งดูนะครับ ลองนั่งให้หน่อยคุณนุ่นลอง คุณลินจะรู้เรื่องตัวหรือเปล่า อ่ะลองนั่งดูว่าจะดีหรือเปล่าแล้วสบายหรือเปล่าครับ
สบายครับ
สบายมากเลยเหรอครับ สบายไหมครับ เออเต็มหลังดีนะครับไอตัวเนี้ยมัน smooth รับหลังดีนะ ผมว่าโอเคเลยนะครับราคา สองพัน กว่าบาทแต่มันจะทนใช่ไหม เฮ้ยนั่งดีเลยนะผมว่า ก็ราคาเซลล์ด้วยนะครับตอนนี้ นั่งสบายเลยนะ แต่ว่าตัวนี้แหละเป็นเหล็กดีนะเพื่อนๆ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะเดี๋ยวลองก่อน เออมันมันรับหลังดีมากเลย ผมลองนั่งแล้วตัวนี้ดีมากเลยครับสบายแล้วเป็นเหล็กด้วย น่าจะดีรับหลังดี ดีไหมครับ
แล้วคอจะต้องเกร็งคอเอง
เอาเก่งบ้างสิครับ
เออแต่ถ้าเกิดถูกเอง
อืม ดีไหมครับคนสวยซื้อให้ผมสักอันได้ไหมครับ หลับแล้วครับหลับไปแล้วครับ ไปไปดูไปดูกลมๆที่เป็นฟองน้ำหน่อยดีฝ่าหาดูกลมๆหน่อย ตัวนี้ดูดวิญญาณไหมครับโอ้โห คงจะดูดวิญญาณแหละเดี๋ยวผมลองหน่อย ครับ อันนี้แข็งอ่ะ แข็งแต่ก็โอเคอยู่หมุน เหมือนขับแมคโครอ่ะอ๋อ เนี่ยผมว่าตัวนี้เอาไว้ที่ออฟฟิศก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลาถ้าเราแบบ ทำงานเสร็จแล้วเราจะอยากนอนอ่ะ เท่าไหร่นะครับ
นมดีอ่ะ
สี่หมื่นโอเคครับผม
นมดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดงบ
เดี๋ยวซื้อที่นอนปิกนิกดีกว่าเนาะห้าร้อยหกร้อยเอง ถ้าอยากนอนก็ค่อยปิกนิกเอา
เอา เอาอย่างนั้นแหละครับ เฮ้ยคุณ ทำงานอันเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
เขาต้องเข้าเฟรมทุกช็อตเลยอะ
ลองเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่ามั้ง
โอเคครับ อดทนอีกแล้วครับผม อดเหมือนเดิมครับ เออเออตัวนี้ดีดีดี เป็นโซฟาเล็กๆใช่ไหม แล้วก็สามารถเอาไว้นอนได้นะครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวครับเพื่อนๆ เก็บพับ แล้วก็ไอ้นี่ได้
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นเลยเหรอครับ โห ก็ตึงแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ เห็นแล้วสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไว้ในสำนักงานเวลานั่งทำงานเหนื่อยๆก็มา อาจจะงีบสักเดี๋ยวนึงก็ได้ อันนี้นะครับเป็นห้องแรกที่เพิ่งมาเจอนะ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเป็นไอเดียได้นะครับ นี่ก็ feel ห้องทำงานอะเนาะห้องรับแขกอะไรประมาณนั้นแหละ อืม โซฟาแข็งใช่ไหมครับ นี่ก็เลื้อยตลอดเลยนะครับ ห้องนี้สำหรับผมก็เฉยๆนะ ผมไม่รู้สึกอะไรเฉยๆ ห้องนี้กำลังไม่มีคน ผมว่า นี่นะครับเพื่อนๆ ไอ้ถ้าเพื่อนๆอยากแต่งห้องนะครับ เอาเส้นโค้งสีดำแล้วก็สีน้ำเงินรับเป็นพื้นหลังอะไรประมาณนี้นะครับ นี่แต่ว่าผมว่ามันอึมครึมไปหน่อย มันอึมครึมไปหน่อยนะครับ แต่สำหรับบางคนอาจจะชอบแนวนี้ก็ได้
ที่สำคัญเลย
คือ
เวลาจะแต่งห้องต้องมีอะไร
ต้องมี
เงิน
<laughs> ต้องมีเงินก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรี renovate ห้อง ห้องนอนให้ลูกสาวอยู่นะครับ ก็เลยมาดูแนวทางไอเดียต่างๆที่นี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นห้องโซฟาจัดแบบเล็กๆนะครับ ก็ สีเขียวสว่างๆเอ้ยสีขาวครีมครีมนะครับ แต่งแบบสไตล์มินิมอลนะครับผม นี่นะครับ ห้องนี้ก็เป็นโทนเหลืองนะครับ สีเทาตัดเหลือง มินิมอลเหลืองๆนะฮะ นี่ส่วนตัวผมชอบสีเขียวแบบนี้นะ นี่มันเขียวอมฟ้าฟ้านะครับ ผมว่ามัน มันเวลาที่เราแต่งห้องแล้วมีโซนสีเขียวอยู่แบบเนี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกแบบเย็นตานะครับ อืมเผื่อเพื่อนๆเอาไปเป็นไอเดีย คือเราไม่ได้ทาทั้งหมดนะครับ เราทาตัดขาวเขียว หรือว่าอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับ เดี๋ยวเผื่อเอาไปเป็นไอเดีย แต่งเฉพาะบางมุมของบ้านนะ
ขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่ง
ว่าไงครับ
มันจะมีคนคนหนึ่งที่ต้องอยู่ในเฟรมตลอดเวลาเลย
เฮ้ยคุณต้องอยู่ในเฟรมตลอดเวลาคุณเป็นอะไรครับเนี่ย คุณเป็นอะไรครับ นี่นะครับตัวนี้ก็สวยดีนะ หมื่นสี่นะครับ เป็นประมาณตู้เก็บของนั่นแหละ เดี๋ยวเพื่อเอาไปแบบให้ช่าง built-in ให้นะครับเอาไว้เป็นไอเดียนะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้นะสีขาวเขียวอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนๆตัวนี้สวยนะ ส่วนเนี้ย มันออกเขียวๆอ่อนๆหน่อยนะครับ ไม่สูงวัยหรอกครับก็มันสว่างอยู่อยู่แล้วเย็นตาอยู่แล้วสบายนะ
อืมมันก็สบายตาดีนะ
นี่ก็เป็นตู้เก็บเอกสารใช่ไหมครับ ทำจากอะไรครับ
เฮ้ยใส่แฟ้มได้พอดีเลย
ไม้เหรอครับ เฮ้ยสี่พันเก้าเองเหรอ สวยนะ สี่พันเก้านี่ถือว่าดีไซน์ดีแล้วก็งานดีเลยนะ เออ
ตู้หนังสือ
น่าจะสี่พันเก้านะครับเออเผื่อเพื่อนๆได้ใช้ประโยชน์ฮะ
ไลฟ์ฝุ่น
ดีเลยนะตัวนี้สวยแล้วก็ สำหรับเก็บเอกสารเก็บแฟ้มอะไรเงี้ยนะสำหรับออฟฟิศนะครับ ตู้ทรงสวยความสูงกำลังพอดีนะครับ นี่นี่คือขนาดนะ และราคา อ่าเผื่อเพื่อนๆจะชอบกัน นี่นะครับก็เป็นอีกหลากหลายเลย เราไปใส่อะไรก็ได้นะครับนี่ราคา ห้าพัน กว่าบาทนะขนาดเห็นไหม เพื่อนๆเห็นขนาดไหมครับอ่า นี่ก็เป็นลายไม้ มินิมอลได้นะตัวนี้เอาไปทำ สไตล์มินิมอลได้ หกพันกว่า เอาตู้ไม้อัดนะครับงานค่อนข้างดีนะเนียบ ถ้าอยู่ในร่มมันก็ทนอยู่แล้วของพวกนี้อันนี้เลื่อนได้ด้วยนะครับปรับระดับเลื่อน อันนี้หกพันกว่าขนาดก็ตามนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นโซนเก็บเอกสารทั้งหมดเหรอมั้งนี่สีดำ นี้ก็พอไปได้นะกับมินิมอล นี่ก็จะให้อารมณ์อีก feel หนึ่งอันนี้ไม้จริงนะครับพวกนี้น่าจะเป็นไม้สนนอก ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับนี่เป็นชั้นเก็บหนังสือนะ ปรับระดับไม่ได้นะครับตัวนี้ อ๋อปรับระดับได้ครับถอดสลักออกนะครับแล้วก็เสียบรูใหม่ก็ปรับระดับได้ทั้งชั้นนะครับ ก็สวยงามพอใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ชั้นเก็บของนะครับไม่ไม่ใช่ตู้เพราะว่าไม่มีไม่มีประตู อันนี้เป็น อะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋ออาจจะสำหรับแบบเลือกไปใส่ประตูที่ไหนสักแห่งนึงได้นะอันนี้นะ อ่านี่เดี๋ยวก็จบคลิป รีวิวตรงนี้ไปก่อนนะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวจะตัดเป็น อี พี ที่สองให้ต่อไป โอเค ได้อะไรมาครับ
กล่องเอาไว้ใส่เอกสารครับ
ดีไหมครับ
ดีนะ
ราคาเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้าองศา
ใส่อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ มัน turn turn ตัวมันเองได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเอาใส่กระดาษ เอ สี่ น่าจะพอดีเลยเนาะ อืม นี่เราซื้อไปเก็บเอกสารให้ลูกค้านะครับผม เอาไปแล้วครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อน